สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ อากาศสดชื่นแจ่มใส โอ้ ฝนตกหนักเลยเมื่อคืน จารย์ชูมากับทีมงานมาจับกบครับ ไม่รู้ว่าได้กี่ตัวหรอก โอ้ วันนี้มันดูซิว่าใครมาเก็บของเก่าแต่เช้าแท้ ดูดิ <coughs> เอ้า ขอยังเลยพี่ ฮะ
ครับ
ขอยัง
ขอแล้ว
ขอใครอ่ะ
ขอยาย
ขอยาย <coughs> พี่อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ชื่อเกละ ฮะ
ชื่อเกละ
เกละป่ะ ครับ โอ้ ไม่ได้เจอกันนานเลย เป็นยังไงช่วงนี้
สบายดีครับ
ไอของเก่าราคาดีไหม
พอไปได้
ฮะ
พอไปได้อยู่
มันขึ้นหรือถูกหรือลง
แล้วก็กลางๆ
ฮะ
กลางๆ
กลางๆ บ่ อันนี้เอาไหมนี่ เนี่ย
เอา
เอาใช่ไหม นี่เขาซื้อยังไงอะ นี่โล 2 บาทบ่ โอ้ ได้โล 2 บาทเลยเว้ย ดูเอาเด้อ นี่ <coughs> แต่บอกว่าโล 2 บาทครับ พอได้ แล้วขวดน้ำโลกี่บาท
ครับ
ขวดน้ำ ฮะ อันนี้ 5 บาทบ่ <coughs> โอ้ ขวดน้ำโล 5 บาท เต็มถุงนี้นั่นได้กี่โลนี่
ถ้าอัดแน่นๆ ก็ 6-7 โล
6-7 โล 6-7 โล 6 5 30 เอ้า เอ๊ะ มาซื้ออยู่นี่นะ โล 5 บาท
ครับ
ใช่ไหม เอาไปขายได้กี่บาท
10 กว่าบาท
ฮะ
ได้ 10 กว่าบาท
10 เท่าไหร่
มันก็ไม่แน่
ไม่แน่
ครับ
อ๋อ ก็เท่ากับได้กำไรโลละ 5 บาทใช่ไหม <coughs> เอา ได้กำไรครึ่งต่อครึ่งเนาะ โอ้ ดีดิ
ของมันเบาเนาะ
ฮะ
ของมันเบา
ของมันเบา ช่วงนี้เป็นยังไง เอกกี่วันออกทีนี่
2 วันครับ
2 วันบ่ อันนี้ขาประจำเลยครับ มาเอาอยู่นี่ เกละ <coughs> เออ มารอบนี้ทำไมดูสมบูรณ์แท้ ฮะ ไม่ได้เจอนาน ทำไมดูสมบูรณ์แท้ เอ๊ะ
กินดี
กินดีอยู่ดีวะ
ครับ
<laughs> กินอะไร กิน40ไหม
กินบ้างไม่กินบ้าง
กินบ้างไม่กินบ้าง
ครับ
ได้ทำนาไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่ได้ทำ
ปีนี้ไม่ได้ทำเขาทำก่อน
โอ้
พี่น้องเขาทำเขาไม่ได้บอก
อ๋อ
เขาไม่ได้โทรมาบอกเราว่า เราจะทำหรือเปล่าเขาไม่ได้โทรมาถาม
อ๋อเขาทำเลย
ใช่
อ๋อมีที่นากี่ไร่อะ
3 ไร่
3 ไร่ โอ้
โอ้อยู่หลานชายที่นาน
เหล็ก กิโลเท่าไหร่อยู่นู่นไปขายอยู่นู่นอะ
เท่ากัน
ฮะ
เท่ากันแหละ
เท่าไหร่
13
ตอนนี้นะ
ครับ
อี ถึงบ่
12เนี่ย13แล้วนี่ เหล็กเรารวมนะ12
เหล็กรวมเท่าไหร่
นะ 12
12ถ้วนบ่
ครับ
แล้วถ้าแยกล่ะ
12กว่า เลขเหล็กหนาก็13อ่ะ
เหล็กนาได้13
ครับประมาณนั้นแหละ
อยู่ไหน
หลานชาย
อยู่นู่นนะ
ครับ
เฮ้ย อยู่นี่แพงกว่ากันนะ
อ๋อ
<coughs> เคยไปไหม
ไม่เคยขาย
เนี่ย
ขายชีอ่ะ
เออ เคยไปไหม
อืม
พี่ไปเมื่อวานอ่ะ พี่ไปเมื่อวานเอง
อืม
ได้13 บาท 80
มันก็เท่ากันแหละ
ฮะ
มันก็เท่ากันแหละ
เท่ากันบ่
<laughs>
เอาก็เมื่อกี้บอกได้13เนาะ
ก็มัน13กว่าอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้บอกเศษไงเศษมีอยู่
อ๋อ อ๋อเท่ากันนี่ อ๋อ เอาเท่ากันแต่ไปทางนี้มันใกล้กว่าดิ แม่นบ่
อืม
ไปทางนี้มันใกล้กว่า
แต่อย่างอื่นมันแพงกว่าไง
ที่ไหน อ๋อ
มันเปิดร้านได้
ไม่อันนี้ทางนี้เขาซื้อแต่เหล็กดิ ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยทางนี้น่ะ
เราซื้อสเล็ก
เออ
อืม
เคยไปไหม
ไม่
ทางนี้เขาซื้อแต่เหล็กเขาไม่ได้ซื้อไอ้พวกนี้
อืม
พวกนี้ไม่ได้ซื้อ ซื้อเหล็กแล้วก็ เหล็กมิเนียมทองแดง
อืมตู้เย็นตัวอะไร
เออ ไม่ได้ซื้อแถวนี้นะ อันนี้เขาเน้นเหล็กอย่างเดียวเลย ตอนนี้แสดงว่าเหล็กขึ้นเนาะ ใช่ไหม
ครับมันก็ขึ้นอยู่
ปกติมันไม่ถึง13 บาทเลยเนาะ
คือ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะ ถึงไหม
12 บาทเอง
เออ12อาทิตย์ที่แล้วมัน11 บาทไม่ใช่เหรอ
ใช่ประมาณนั้นแหละ
เออ ตอนนี้เหล็กมันขึ้นนะ ใครมีเหล็กก็รีบไปขายเด้อ เพราะว่ามันขึ้นไม่นานหรอกเดี๋ยวมันขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหม
มันขึ้นไม่นานหรอกเร็ว
ใช่ไหม
วันนี้ก็เดี๋ยวก็ลง
อ่า
ไม่ได้
เออวันต่อวันเลยใช่ไหม
ใช่เปลี่ยนไหนไม่แน่ก็ลงนะ
อ๋อ ไม่ใช่ว่า3-4 วันลงนะ
นั่นแหละ
วันต่อวันเลย
ใช่อันไหนอ่ะ
โอ้ เอาใจยากเว้ย ดังนั้นถ้ารู้ว่าเหล็กขึ้นนี่ต้องรีบขาย <laughs> เอาไว้ไม่ได้ นี่ครับ สู้กันต่อไป ฮะ
ครับ มันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
ขวด ขวดแก้วโลจักบาทนี่ขวดแก้ว
บาทเดียว
บาทเดียว
ครับ
มันถูกเถอะ
เอาไปขายได้บาทเดียว คนละบาท
เหรอ
ครับ เอาไปขายได้ 2 บาท
อ๋อ ขวดแก้ว
ถ้าเราได้เยอะๆมันก็คุ้มเหมือนกัน
เออ
ได้เป็นตันเราก็ได้ 1,000 อย่างเงี้ย
เออเนาะ
มันคุ้มกว่าพวกไอ้อันนี้
คุ้มกว่า
ใช่ มันหนักไง
มันหนักไง ขวดแก้ว อะไรที่ได้ดีกว่าเอา ที่เดินเก็บของเก่าอย่างเงี้ย อ่ะ มีไหม อะไรได้ดี
ก็มีแต่พวก ได้ของดีมันก็ดี พวกอลูมิเนียมกับเหล็กนี่
อ๋อ มิเนียม
ใช่
มิเนียมโลเท่าไหร่ มิเนียม
50
ฮะ
50
ไม่อยู่
50แค่นั้นไหน 50
ไม่อยู่ ไม่อยู่
55อะไร
ไม่อยู่
ผมมาขายอยู่นู่น 55มันลดแต่อลูมิเนียมมันนั่นดิ
64 บาท ฮะ
มันลดแต่อลูมิเนียมอย่างคนละอย่างไง
เหรอ
ครับมันมีอลูมิเนียมหลายอย่าง
เอาหลายอย่างแบบไหน
อลูมิเนียมบางอลูมิเนียมกระป๋องอย่างนี้
อ๋อ
อันนี้กระป๋องมัน
แต่ถ้าอลูมิเนียมหนา
ใช่
อย่างพวกลูกสูบรถอย่างเงี้ย
ใช่
อันนั้นแพงใช่ไหม ใช่ไหม
อยู่นู่นมัน50 กว่าเลย
<coughs> เมื่อวานพี่เอาลูกสูบไปอ่ะโล64 บาท
ผมเอาไปขายอยู่นู่นได้55มั้ง
ลูกสูบรถ
56 16
รถหกล้ออ่ะ ถือว่าได้แพงเนาะ
ใช่คือได้แพง น่าจะมันรับเฉพาะพวกเหล็กกับอลูมิเนียมไง
แต่ว่าถ้ามีพวกเหล็กไปด้วยนะ มันจะตีเป็นรวมเลย มันเหลือโล25 บาท
นั่นแหละประมาณนั่นแหละ
เออ พี่ก็เลย แต่คนช่างมันบอกนะพี่ ได้โล25 บาทนะเนี่ย แต่ถ้าพี่เอากลับไปแกะ
แกะได้ดี
ได้64 บาท
ครับแกะได้ดี
เออ พี่ก็เลยเอากลับมา <laughs>
ผมก็ได้ติดเหล็กไปผมก็นั่งแกะเหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่
เออ มันต้องแกะทุกอย่างเนาะ ถ้ามันมีผสมไป มันตีเป็นราคาถูกไปเลยนะ
มันคนละราคา
อย่างพวกสเตนเลสเนี่ย เราก็ต้องแยกใช่ไหม
ใช่แยกต่างหาก
เออ
แยกทุกอย่างอ่ะดูว่าไม่ให้โลมิเนียมไม่ให้ติดเหล็กสักอย่างอ่ะ
อ๋อ ต้องแยกให้เขา
ทองแดงก็ทองแดงต่างหาก
ฮะอะไร อืม
ทองแดงก็ต่างหากทองแดง
ทองแดงแพงกันนะ เอาลุยไป สู้กันต่อไป
หาไม่ได้เลยทองแดงทุกวันนี้
หาไม่ได้ปะ
หายาก
นู่นแล้ว นู่นน่ะนู่นน่ะ
แต่ก่อนได้พวกพัดลมพัดอะไรตู้เย็นทุกวันนี้ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
หายากไงคนซื้อเยอะ
อ๋อ เราใส่ตู้เย็นไปเราก็ต้องแกะใช่ไหม
ใช่แกะเอาพวกอันนั้นลง
อืม
ถ้ารุ่นใหม่เราไม่แกะหรอก
อ่า
ไม่ใช่มันเป็นอลูมิเนียม
เหรอ
มันเป็นบางรุ่นเนี่ยไหนก็ทองแดงไหนก็อลูมิเนียมนะไม่ใช่ว่าเป็นทองแดงหมดเลย
เออ ป๋องเบียร์โลเท่าไหร่ป๋องเบียร์
ครับ
ป๋องเบียร์
ป๋องเบียร์ก็ 50 กว่าบาท
10 กว่าบาท แต่ขวดพลาสติกมันก็เบาเนาะ ตอนนี้เอาไปวันต่อวันเลยไหมต้องไปสะสมก่อน
สะสมก่อน
กี่วันไปทีหนึ่ง
2 วัน
2 วัน
พอเราหาไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
อ๋อ
ถึงซาเล้งเราหาไม่ได้เต็มซาเล้งหรอก
ไม่เต็มบ่ ไปทั้งซาเล้งหนึ่งได้กี่บาท
1,000 กว่า
ฮะ
1,000 กว่า
ซาเล้งหนึ่งนะได้1,000 กว่าบาทแล้วนะ
ครับถ้าได้เหล็กนะ
โอ้
ถ้าได้เหล็กด้วยได้พวกอลูมิเนียมด้วย
อ๋อ
ถ้ามีแต่ขวดกับพลาสติกไม่ถึง
เออไม่ถึงเนาะ
ถ้าเหล็กยังไงสัก30
เอา
กว่าโลอย่างงี้
ครับ
พอได้
อืม
หักทุนไปแล้วก็เหลือกำไรมัน500
ใช่ไหม
ใช่2 วันได้กำไร500แล้ว
อืม ไปดูดินั่นน่ะ เหมือนจะมีเหล็กเส้นอยู่นะ เออเผื่อผสมไปได้นี่ ในท่อเนี่ย มีไหม อ๋อมีแค่นั้นเองเหรอ เอาไปเอาไป ปกติเห็นมีตรงนี้เยอะอยู่นะ หาย ท่อนี้ผมจะเอา ไปปลูกต้นไม้ดีไหมเนี่ย ไปปลูกต้นไม้ ไปตั้งปลูกต้นไม้ดีกว่านะท่อนี้นี่ น่าจะแจ๋วเลยเว้ย เดี๋ยว เออใช่ใช่ ไปตั้งปลูกต้นไม้อยู่โรงรถพูนนะ น่าจะสวยครับ อ๋อ ก็เป็นกำลังใจให้พี่เกละครับสู้ต่อไปครับ สู้ๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับ